โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อน้องแหลกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง พบพ่อน้องแหลกมื้อนี้ก็พากันมา เก็บดิกแด้เนาะพี่น้องหากันมาฮอดวางใดเนาะ โอ้ทางไอ้ธงเพิ่นตัดลงมาเก็บแซ่ๆเนาะพี่น้อง มันก็ยังมีบ่ค่อยหลายปานใดดิกแด้ก็ได้มันก็พอได้ขัวอยู่ดอกเนาะ อ่ะพี่น้อง อ่า มื้อนี้ทางไอ้ธงทั้งแม่เฒ่าทั้งไปอันนามาเก็บ หลายคนเนาะมื้อนี้ สบายดีเด้อ
สบายด
สบายดีี
เลย บักลงบ่เลยผู้ไปอันนาก็เอาไปบักอีกเลย <laughs>
อ้าวมา
จะว่าเราเห็นมันมีบ่จัก
เราก็สิตัดพื้นหมดแล้วเหรอวะ
แน่นว่า
บักเอาพึ่งพร้อมเลย
เออ
พื้นเอาหล่อมานำเก็บไปแก่นำ
ตัดพื้นพร้อม
มันสิฮักทำโหกูแล้วนี่
มันอยู่แถวใบขี้เหล็กนี่แหละพี่น้อง โอ้ ตัวยังเป็นบ่งอยู่ก็มี ใช่ของแม่เฒ่านี่ นี่ เก็บเอาไว้มันนำบ่แม่เฒ่า
ใบมัน
ตัวมันอ่อนเนาะ
มันอ่อน เมื่อปีจะให้
บนใบมันแต่ใบไม้
อืมใบขี้เหล็กหั่นแหล้วเก็บมัน
เอาใบเล็ก
เหมือนมันติดกับมันลิกแด้หั่นแหล้ว ยังมีบ่ค่อยหลายเนาะ
แล้วอยู่ว่าคนชง มีเขาแล้วฮะลุงดอนพืชใหม่เขารีบจ้องบอลติดที่ได้โลก
แถวนั้นก็กกขี้เหล็กก็หลายเด้อตอนนั้น
ก็ยังง้างอยู่ที่เยอะไปพุ่นแล้ว
มันยัง
ฮะ
โอ้ ตกใจหมด
สิทันเขาอยู่บ่เนาะ อยู่เฮือนไอ้ธงเพิ่นจะ
เขายังบ่ฮู้ดอก
ย่างทำไปทันหู
ว่า เฮาไปเฮาไปก่อนติ
เห็นแล้ว เรื่องกูปีเตกายนี่ลายเถอะ
อืม เฮาก็ยังเก็บคือกัน
กูเอา
โอ้คือดึงไปพุ่นแหละให้เก็บน้ำหนึ่งกว่า
ก็ไปเรื่อยไปมันเพื่อไปไปมันเพื่อ เพื่อผัวบุกทงที่มาไปเบิ่งเห็นมันเห็น มาเอา
มันมีเจออันมาเอาแม่เฒ่าไปเก็บน้ำแน่ติ
เรื่อง เออที่รถมันเอาไม่ที่เก็บเลย แล้วที่กองพื้นได้อยู่เขาที่ได้ไป
ใส่มีบ่ เด้นี่ หอยตะแหลนอยู่นี่
เอาไว้ได้ไป ไท คิดเนาะ
ได้อันดิกแด้แล้วก็ได้พื้นน้ำมือนี้พี่น้องบัดนี้ ตัดพื้นพอ มืออื่นกองพื้นบ่
เอาที่กองพื้น
อืม
กองอีก
ปืดเบิ่งแถวใบมันเนาะพี่น้อง
มีไฟด้วย
มันก็เขียวๆคือใบไม้เลยดิกแด้ก็ได้
อืมไฟได้ไฟชี
มีแต่เบิ่งคักๆจังเห็น
มื่ออื่น
ใส่ นี่พี่น้อง เอาเมื่อเบ็ดเอาอยู่เฮือนแม่เฒ่าอะเก็บเอาเป็นใบเลย
ไม่ได้อยู่
ว่ามันล่นแล้วไปจากมิกกี้นี่นะ
นะ
ตัวดำๆก็มีดิกแด่
ตัวดำๆแดง
มือนี้ก็ล่มขนาดเลยเนาะ ขำมากกันหนาว
ๆมีเท่าเก็บเนี่ยจะถุง
ๆเอาก็ใส่กระตาไม่เท่าคนนี้
แล้วดูแค่ถึง หันหันหัน พันไม้กะอันนี้ที่จะเอง
เอาดีๆดีเหรอ เอาดีๆเลย
ขานี่ หัน กูพันแล้วมากายนะแข็งกูลายเธอแล้วมันชูนะ บัดมันจะขาดหนะ โอ้ แข็งขาด ตอนนี้วิทยุกูแข็งขาดก่อนนะบ่
ต้นขี้เหล็กก็เป็นฐานเนาะ เป็นฐานเบิด
เออเยอะต้องกันตา
มีบ่ไอ้ธง
อืม
ได้บ่ จะเอาธงมาอันเก็บนำไม่เท่า <laughs> เขาเจ้ามาเก็บหลายคนเขาเจ้าเมื่อเลย
เขาเออเขาจะเอา
<laughs>
อ่า
ใส่
คือว่าเขานี่เห็นเพิ่งทุกคน
นี่
มาแต่คืนมาถึงไม่เก็บแล้วออกมานี่ละเห็น เก็บน้อยน้อยเออ
เมื่อขัวกินเนาะพี่น้องกินกับข้าวอิหยังก็ได้
เมื่อไรนี่เก็บ เมื่อไร
คือบ่ใส่ธงคือบ่เอามาผิดเลย
เอาคงไม่เท่า
เออของไม่เท่า ที่ว่าของเฮาสะดอกเอาไปใส่กระตาไม่เท่า
มึงเจ็บเออเออมึงอยู่
เบิ่งถือไปให้เจ้าก็กระตานี่กะ
มาแล้ว
บ่ได้เขาถือเข้ามาเลยนะ
กูมาห้อยที่
ไม่เท่ามันตัดพื้น
อืมปลานี่ซะ
นั่นแล้ว
มันบอกมันบ่ล่มดอก อยู่ดีแล้ว นี่ หอยอยู่พี่น้องมันกำลังอ่อนๆแบบนี้นะ
แล้วไม่ดีใครเลยบ่หาไรเลย ไม่ตายนั่นยังบ้า
บักปึ้งปึ้ง
ฉันเพิ่งเพิ่งอยู่
คือเก่า
คือเก้าเพิ่งเที่ยงอยู่ แขนแต่เอาออกไปได้
เบิ่งบ่คักก็บ่เห็นมันอีกได้ อันดิกแด้นี่ก็ได้
เห็นได้ไหมมันเลวขึ้นประเทศได้ได้ มาเอาหาอยู่บ้า
มียังมีอยู่ได้อยู่แถวหลุมนี่ นี่นี่ ทง
ได้บ่บอกกี่ตุน ได้อยู่บ่
เอาปล่อยไปเห็นยังยังมีอยู่ได้ฮะ
เออจับ
โอ้เก็บยังบ่เบิดก็ปล่อยไปเลย
นี่ครับ
เด้
เอาสิเนาะ
แบบนี้มันนั่นแล้วมันแข็งแล้ว ตัวมันอ่อนๆกับมันสิเละๆจับในหนึ่งมันก็ สิแตก
เอาสบาย
ลิกเลยหัน
จะตัดพื้นบ่
กูสิตัดแขงอยู่เลย
แข็งไปได้เป็นไง
ไปใช้แล้วไปหน้านะเขาหาอยู่ในพุ่นบ่ นี่
ดีก็ไปบอกมึง
เห็นอีกแล้วบัดนี้เนาะ โอ้ นี่ มีพอได้เก็บอยู่ ใช่เลย
เก็บ
อันนี้นี่
ตัดขันข้างเก็บข้างเขา
นี่ และ
หืม
เอานี่
ใช่
เอา
มา เอ้าเหียเลย ไม่เท่าก็ตัดพื้นนำ <laughs> เก็บดิกแด่เศร้าแล้ว เศร้าเก็บดิกแด่แล้วตัดพื้นแล้วบัดนี้ บ่เห็นหุ่งไม่เท่าก็ได้อะ ตัวมันตกนะเก็บได้ ยังบ่
ไปเก็บนะ
ตัวมันตกน่ะนะ
ยังบ่มีไปเก็บ
เขาก็รู้จักว่าอันมันมีแล้วเขาเจ้าก็มาเก็บเนาะ
รู้จักเนาะชาวแลบ้านนาก็ได้
หลายคนมา
กูเห็นเขาไม่ดอก
รู้จักฮอดชาวแลบ้านนา
โอ้ยสื่อเขาเจ้ามันสื่อคือกันหลายคนเนาะ บ่แม่นสิมีแต่ข่อยผู้เดียวสื่อสื่อแหล่ก็ได้
มีผู้เดียวเนี่ยคือ
<laughs> เออเออ
คนเดียวนี่มีสื่อเป็นสิบสื่อเนาะ คนเดียวไหม มีสื่ออันเดียวน่ะเป็นสิบคน
ได้จักล้ออะไรมาเถาพื้นนะ ว่าว่าสิกองนะ
โอ้ยได้พื้น สองรถมื้อนี้ว่าดิคืนสิมาเฮ้ยอีรถนึง
อืม
น้อยล่ะ แล้วแรกที่ค่อยมาอีดอกว่ะ
พื้นสองโหลด
น้อย
กับเทียนอยู่เป็นล้อนะวะ
อืม ครับของกูก็รถนึง เนี่ยเหอะอย่างนี้เป็นล้อพี่ชรถก็เป็นล้อแต่ชุนมีชมเฮ้ยอีสิได้สามได้สี่อีแล้วบ่แต่ชุนไปสามรถ
อืม
นี่คือจำปูนตัวนี้แหละ
ยังอยู่ในนี่กะ ยังบึ่งบ่คักได้นี่ยังมีอยู่ มีพอได้เก็บ พอได้ขัวอยู่แบบนี้เชอะ
พอได้ครัวอยู่บ่
แมน
อืม
พอได้กินแรง
เออ
นะ
ได้กินแล้วเลยอ๋อ
อืมพอได้ครัว
อืมยังอยู่เบิ่งดูในนี่โอ้โอ้
อืม
อันนี้จะแก้จะแก้แล้วค่ะมัน ทำดอกขี้เด็กมันคือนี่แค่เราเห็น
แต่บิดคิดว่าเจ้าเก็บขี้เหล็กซะดอก เก็บอันนี้
ว่านี่
เดี๋ยวนี้นี่
ว่านี่ไม่ได้ว่านี่จะมาเก็บขี้เด็กว่า
อืม
ห้าคนดูกูมาเห็นมานี่ เก็บนี่ขึ้นละแค่เดินขึ้นเลย ในกระตานี้ก็พกแค่ <laughs> นายที่เจ้า เอาพืชแล้วก็มาจงเลยว่านี่ ได้เป็นกระตาแล้วเด้อ เดี๋ยว ชายว่าไม่เท่าโยกชายนี่นะ
เออเราถามซื้อน้ำเจ้าติ
อืมชายซื้อแม่กู โอเคเอาไปไปซื้อน้ำยาห้องมันซื้อเพชร
อืม
กูขายเช่าพันว่า
อืม
ในจมเขาปลามือ ไอ้ชาติสี มันก็ห่อพกแพร่อีก
อืมนี่นี่เก็บดู
ไอ้กระตาก็ได้น้อย ห่อแพร่อีก
นี่นี่นี่
เนี่ยที่มีมาหรือว่ามาที่ดู เมื่อนั้นฉันซื้อมาทำลายมันมาใช้ซื้อ เมื่อนี้ฉันมันกล้าไปถึงเขาเรื่องมันไปก็ มัน เรื่องมันไปมอบพื้นให้เขา เราเอาไปให้เขาก็
เพิ่นแล้ววะ
เบิดแล้ว
เอาทิมนี่ได้เอาเข่าพุ่นได้ทางรถ
เออทำเลย
เห็นแบบนี้แล้ว
อือ ใช่ นี่นี่ นี่นี่ เห็นอีกแล้วนี่ อย่าเพิ่งปีนใบไปตี เอ้า คิดว่าใบใหม่ตีไปเลยสะดอก ไปอันนาเงียบเลยเนาะ
ไป
โอ้ ทางในผู้ผู้เดียวเรา
บงบง
ไอ้ธงยานบงพี่น้อง <laughs>
บง ออกได้
โอ้ยพอได้กระยานคือกันยา
นี่ถ้าว่า
ไอ้ธงนี่เนาะ
เจ็ดแต่เก้ามันทุกเพื่อฟ้า ลาบลาบ
น้องดีเพิ่นเห็นบงนี่ไห้เลยน้องดี เคยไปเก็บกับแม่เด้ นี่นี่แม่นวะ โอ้บ่แม่น มีอยู่บ่แม่เฒ่าในหันนะ
เขาคิดว่าเบิดมาเด้
จะว่าเขาอันได้หลายบ่จักเนาะ
มีได้หลายเดี๋ยวมัน บ่นั่นถึง นะฮะ
สุกพื้นแล้วก็มาเก็บดิกเด้ต่อพี่น้อง นี่นี่ สองดอก
สองดอก
เด้ สองโต้หันแล้วว่าพิษ
ทองก็
เนาะใช่ปะ
นี่ โอ้ปิดก็บ่ถึก
ใบมันจีคิดถึง
อยู่แคมทาง เบิ่งต้นอื่นเด้บ่มีบ่
เออที่นี่ที่ข้างนี้
ปลาปลานางเราเห็นหนึ่งหน่อยเขา มาหาเราได้
เอาเข้าในผู้ ง่ามันนะ
เข้าในเด้อขันมาไม่เลย ตอนนี้โต๊ะตองนี่เลยมันคือค่ะ
กกสอง
ตอน ง่าไม้นี่นะ มันตันทาง มีบ่แม่เฒ่า ยกเมื่อแหละ
ไอ้อื่นยังมาไหม
มื้ออื่นจังมาใหม่บ่ ยังมีบ่งอยู่พี่น้องผู้
ไอ้อื่นมาโลกมันมีบงแค่คนนี้อยู่บ่
นี่บ่งนี่ก็มีอยู่เลยนี่
มีบง
มันกะยังเป็นบ่หลาย
มันไม่ได้
พอได้เก็บพอได้ขัวซำนี่แหละ ยังบ่เป็นหลายแบบว่าหลายอีหลีหลอนะ
เป็นลายสิอยู่
นี่นี่เห็นแล้วสองโต
ให้โตโตแล้ว
ใช่
เฮ้ย กูเห็นชัดเลย
นี่ ตัวใหญ่แฮงเลย
ตัวใหญ่บ่
ใหญ่
ฮะ กูเห็นตัวเดียว
<laughs> ไปหน้าได้ได้อยู่บ่
เออได้
อืมเอาทางใบ
เอาทางใบสิไป
เอามือปิดอยู่เฮือนติ
มันก็เห็นอยู่ตอนนี้สิ บ่ตูบ่ใดให้ละ
<laughs> ทางในผุนบ่มีบ่เนาะเขาไปเบิ่ง
นี่ค่ะ
มื้อหน้าก่อนมื้อนี้ค่ำแล้ว
นาก็ทำเหรอ
เบิ่งก่อน อยู่ บางบ่อนก็มีบางบ่อนก็บ่มีพี่น้อง
ไปก็จับได้
อ่ะแม่เฒ่าสิเมื่อแล้วบัดนี้พี่น้อง มื้อหน้าจึงมาเก็บใหม่ถ้าให้มันเป็นหลายๆก่อนบัดนี้ ยังเป็นบ่งอยู่
กูเอาเอาแล้วพยายามเอาเก็บ
ผ้าอยู่ใส่แล้วบัดนี้ เจ้าได้บักคนสุดท้ายฮะ
มันจะบาดดีก็ทุ่มยัดก่อน
เออไม่เท่าอันตัดไม้ เด้ผ้าฮะ
ใช่ไหม ใช่ไหมนั่นก็โดมคือได้
เด้ มีสองดวงซะบ่
อืมโดมคือโดมมันได้
เออ นี่บัดสิเมื่อเลยเห็นอีกแล้วบัดนี้ เอาเอายังเหยียบไปอีกบัดนี้ ใส่เลย ตอนยืนยืนอยู่ใกล้ๆเลยเห็น
ห้องในแรงดีที่แท้ ที่แท้
อืม
มาก่อนได้สัก
อ่ะให้ก่อนเลย มือดีดี มือพุ่นเลยมือพุ่นเลยบ่
อ่า
ไม่ได้ เด้อเด้อกูตื่นมา
ไอ้ธงเพิ่นสิเมื่อก่อนเลย
เมื่อก่อนเด้อน้องแหล่
โอเค อ่ะพี่น้องบัดนี้ไอ้ธงเพิ่นก็เมื่อแม่เฒ่าก็เมื่อแล้วบัดนี้ อ่ะโดยเนาะจากคลิปนี้ก็ทางน้องแหลสิขอตัวลาพี่เพียงเท่านี้ก่อนก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าน้องแหลเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆทางน้องแหลก็ได้อยู่พี่น้องนี่ เมื่อจังสีปิดออกจากใบไม้เนาะพี่น้องอ่ะโดยเนาะจากคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี